สวัสดีพี่น้อง FC สายบุญสายรถแห่ทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องมหา Chanel ทุกท่านครับ วันนี้ณเวลานี้ผมมาอยู่ที่วัดลาดปลาเค้า วันนี้ก็มีงานบวชครับพี่น้องที่วัดลาดปลาเค้าครับ ช่องมหา Chanel ก็เลยมาเก็บภาพบรรยากาศ เอางานบุญงานบวชรถแห่ดนตรีสนุกสนุก มาฝากพี่น้อง FC สายบุญสายรถแห่ให้รับชมกันอีกเหมือนเช่นเคยครับพี่น้อง ตอนนี้ยังไม่ได้เวลาแห่ครับพี่น้อง ไม่ทราบว่าแห่เวลากี่โมงครับ ช่องมหา Chanel ก็เพิ่งมาถึงสักครู่ใหญ่ๆครับพี่น้อง เพิ่งเตรียมอุปกรณ์แต่ทำเสร็จสักครู่ครับ ก็เลยมาเปิดกล้องทักทาย FC ครับ พี่น้อง FC ไปชมภาพบรรยากาศ ครับพี่น้องตอนนี้ก็เริ่มได้เวลาตั้งขบวนแล้วครับ จะแห่พ่อนาคไป วนเข้าพระอุโบสถครับพี่น้อง น่าจะแห่วนจากในวัดออกไปนอกวัดแล้วก็วนกลับเข้ามาครับ จะได้มีเวลาสนุกสนุกนานๆครับพี่น้อง วันนี้ดูทรงแล้วน่าจะสนุกนะครับ เห็นเมทาง แดนเซอร์นางฟ้าทีมงาน นางรำแต่งตัวได้สวยอะไรครับ นี่คือภาพบรรยากาศงานบวชนาควัดลาดปลาเค้าครับพี่น้อง ช่องมหา Channel ก็มาเก็บภาพบรรยากาศ เอางานบุญงานบวชและแห่ดนตรีสนุกๆมาฝาก FC สายบุญสายแห่ให้รับชมกันเหมือนเช่นเคยครับ
กระเป๋ามือกลองนี่หนักมากเลยนะ
เอาบุญมาฝากพี่น้อง FC ครับ
เหล้าสามกลมนะ
อนุโมทนาบุญไปด้วยกันนะครับ ก็ขอให้มีความสุขในการรับชมทุกท่านนะครับ
เตรียมตัวช่วยกันโห่นะจ๊ะ เตรียมตัวนะจ๊ะ วันนี้เรามาส่งพระนางเข้าโบสถ์เรามาบุญใหญ่กันนะครับผม เตรียมตัวเตรียมตัวนะจ๊ะ พร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง ไม่ผ่านไม่ผ่าน ข้างหน้าไม่มีเสียงเลยไม่ได้กินข้าวต้มกันหรือไงฮะข้างหน้า เอาใหม่เอาใหม่นะ ดีขึ้นหน่อยไม่โดนสักทีไม่ดีขึ้นเลย รอบสุดท้ายรอบสุดท้าย โอ้ โหโหโห โห
ย้อยแสงตะวันภาพอาจจะไม่คมชัด 100%
สุดยอด
ต้องขออภัยด้วยนะครับ
ช่วงนี้อยู่เรารถแห่ ดาวรุ่งสุวรรณภูมิ อยู่ใน กระนอแปดนา ที่รักก็ไม่เป็นโผล่หน้ามา ให้การไปวางใจเปิดหน้า มีแก้วตางานบวชปวดใจ อยู่ใน กระดอแปดนา ที่รักหรือไปกันนา บ้านไหน ก็เลี้ยงดีหรือก็มีปองใหญ่หนึ่งหน้าบ้านไหนปล่อยเงาเฝ้างาน หรือว่าเวลาไม่มาหรือเรื่องทุกทางไม่พอต่อของหวาน ผมตาว่าจะมา แต่ว่าอยู่ด้วยช่วยกันพูดมะพร้าวเข้ารั้ว อยู่ใน กระโดดแปดนา ที่รักหรือยังไม่อยากโตตัว หรือว่ามีเศรษฐี มามัวแต่งแย่งตัวไว้อยู่ที่รั้วริมทาง ข้างหลังบอกว่าไม่ไหวถือของก็ด้วยเต้นก็ด้วย อยู่ใน กระโดดแปดนา ที่รักทำไมไม่โผล่หน้ามา ที่การไปวางใจเธอนะ มีแก้วตางานบวชปวดใจ อยู่ใน กระโดดแปดนา ที่รักหรือไม่กันนาบ้านไหน เขาเลี้ยงดีหรือเขามีของใหญ่ หรือหน้าบ้านไหนปล่อยเอาเฝ้างาน หรือว่าเวลาไม่มา หรือเรื่องทุกต่างไม่พอจะออกมา วันตาว่าจะมาแต่วันด้วยช่วยกันพูดมะพร้าวเข้าครัว อยู่ใน กระดอแปดนา ที่รักยังไม่อยากโตตัว หรือว่ามีเศรษฐี มามัวมาแต่งแย่งตัวให้พูดรั้วริม ช่วงนี้รำวงสักช่วงหนึ่งนะ ขอบคุณสำหรับตากล้องด้วยแล้วกันฮะ ฝากติดตามด้วยช่องมหา Chanel นี่หลากหลายรถแห่หลากหลายผลงานนะครับผมนี่พี่เขามาตามถ่ายให้ฮะ ความมาความสนุกฮะสนุกสนานกันแน่นอนกับช่องมหา Chanel ฮะ ช่วงนี้อยู่เรารถแห่ดาวรุ่งสุวรรณภูมิจ้า มารำร้องเพลงกันนำมาได้รำพีหาถึงราวประสบสนุกสนานเย้ายวนวิญญาณ ถึงราวพวกดาวประสบตกน้ำสมสุขสนุกพิโรธโยตาโรโชครวมรักทุกคนประดับปากไปตรีเรามองอย่างนี้สุขีซื่อตรงเก่งป้าเก่งป้าเก่งป้ามาสุขใจไทยรื่นรมรักจิตลงอารมณ์สุขเอ่ย สุดยอด บอกเลยนางรำวัดลาดปลาเค้านี่หน้าตาดีทุกคนเลย
สวยทุกคน
มา รำร้องเพลงรำนำมาได้รำพีหาถึงพระประสบสนุกสนานเย้ายวนวิญญาณ ถึงข้าวประกาประสบต้องนำสมสุขสนุกพิโรธอยู่ตลอดทุกรวมรักทุกคนประจักษ์ปากไมตรีรำวงอย่างนี้สุขีขึ้นชมเก่งป้าเก่งป้าเก่งป้ามาสุขใจระไทยรื่นรมรักจิตชมอารมณ์สุขเอ่ย
ถ่ายย้อนแสงตะวันภาพอาจจะไม่คมชัด100%ต้องขออภัยด้วยนะครับ ในบางช่วงบางตอน
ยัง ห่วงนะ ที่เธอรักกลางกว่านั้นเธอ ก็เราอยู่ด้วยกันเราอยู่เพื่อมาคิดให้ดู หากมีส่วนของตัวแล้วเราก็หัวใจกัน รักยังคงจำรักเพราะเคยฝากคำมาเข้าใจ แต่ต้องกลับไปทำไม่ต้องไปจำทำใจไม่ทัน กันทั้งในวันคืนนอนยังละ ขอเสียงคนโสดหน่อยจ้า อยู่หนใด วอนลมจ้าพาผู้รักของข้า จากคนที่นอน วันลมจ้าพาผู้รักของข้า จากคนที่นอนตัวเองหนาวตรงใน ลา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  อยู่แห่งไหน ถึงใจคนเก่าก่อน ลมที่พลังพื้นแล้วพาใจปวดฟัน หนาวหนาวหนาวพาความรักใจเดียวนอน อกตกลงให้ถูกใจต้องใจลาวอน ใจ นอนมองเดียวเลย จงเป็นดวงใจ ให้เฝ้าลม ได้ไหมได้ไหม จ้าจ้า ร่วมกันนะจ๊ะ เรื่อยๆนะจ๊ะ
เราที่มันจนรักคงบนเธอจะสนใจ มองดูดาวเดือนที่ไรสวยงามจับใจอยากไปคว้าเธอ เห็นดาวคู่ฟ้าราคาคงเจอคำคืนเราจะนอนละเมอ
ค่ำคืนฉันนอนละเมอ
เมื่อรำพึงกันถึงนา
ลำพึงกันนึกถึงดาว
โบราณตำนานที่มาเล่ากันไว้ว่าที่มาฟ้าไกลดวงจันทร์มีตากับยายรักกันอยู่ไปช่วยทำให้ไทยนา ถ้ามองอีกครั้งเมื่อไรจะได้วันตาอยู่เคียงข้างกาย
วันตาอยู่เคียงข้างกาย
เหมือนตายายที่อยู่บนจันทรา
เหมือนตายายที่บนจันทรา
เดื อนดาว ทั้งคนแต่สาวเมืองตาฟ้ามนเธอมีคน
หน่อยแน่หน่อยแน่หน่อยแน่
ร่ำรวยเงินทองมาซื้อเจ้า ไป ดวงใจในคืนราตรีเห็นดาวริบหรี่พี่คงราวร้อนเธอไปกับไปบางอ่อนจะนอนปวดใจเพราะเธอไม่รักเรา น้ำตาล้วนไหล ร่องลงหัวเขาโอ้เราแค่เพียงชาวดิน
เราเป็นเพียงชาวดิน
ทำจนชินแล้วก็สิ้นหนาว
ฉันจนชินพอสิ้นเดือนหนาว
เดือนดาว ทั้งคนแดบดาวเมื่อคราวฟ้ามนเธอมีคน ร่ำรวยเงินทองมาออฟจะเอาไป
อะไรนะ
ออฟ
เอาไปว่าอะไร
ออฟไปกินข้าวไปกินข้าว ดวงใจในคืนราตรีเห็นดาวริบหรี่ไปคงตราร้อนเธอไปกับใครบางอ่อนจะนอนปวดใจเพราะเธอไม่รักเรา น้ำตาล้วนไหล ร่องลงหัวเขาโอ้เราแค่เพียงชาวดิน
เราเป็นเพียงชาวดิน
ทำจนชินแล้วก็ทิ้นหนาว
ฉันจนชินพอสิ้นเดือนหนาว เห็นแดงแดงแดงในใจ เห็นอย่างไรใจหายอย่างนั้น
ไป
มือสั่นเลย
เขาซื้อให้
เติมพลังหน่อยครับนักร้องของเรา
เมื่อวันสงกรานต์ ไม่นาน เขานั้น
ไปซื้อ ให้ คน ผูกผมเหมือนคนผูกใจอยากผูกคอตายวันละ ประชดใจคน อยากตายให้หน ให้โมผูกอับรู้ เลย ใจจำให้เร็วร้อนใจจำให้เร็วร้อนเพราะเธอที่นอนเอาไปก็เธอ ไปเลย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  แล้วอย่าอยู่เธอกลับมาหาไม่อ้าแค่รอไปเลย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 
คนเยอะมากครับพี่น้องหลักร้อยครับ
ไปเลยรีบไปให้ไกล ผู้ชายที่โบ เห็นโบแดงตะแลงในใจอยากแช่งให้ตายด้วยไพ่มาวอ เอาบ่ผูกผม โยนทิ้งลงท่อ จบกันแล้วเนาะ ไม่ขอ โมคนหลอกลวงโบสีแดง
ด้านหน้าก็มีนางรำแต่งตัวที่สวยครับ
จะขอจดจำทำฉันน้ำตาร่วง ชีวิตติดบ่วงไม่มีชอชวน ชอช้างเพราะพักถูกอกโดนกระบอก ตายซะให้แนวร้อนตายซะให้แนวร้อนขอกลับไปก่อนกลับไปก็เชิญไปเลยไอ้ไปเลย ไปเลยไปเลยไปเลย
ดิวดิว
ไปเลย
ดิวดิว
ไปเลย
ดิวดิว
ไปเลยไปเลยไปเลยต่างคนต่างเดิน แล้วอย่าอยู่เธอ ของใคร
มาไม่
ไม่อ้าแกรอ
นี่น้องจะเอากินอยู่
ไปเลยไปเลย
ไปเลย น้องบอกขอหน่อยขอหน่อย
ไปเลยไปเลย ไปเลย
ไปเลย
ไปเลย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 รีบไปให้ไกล
อยากได้ยักษ์ฟ้าหนึ่งนี่
ผู้ชายสีบอ
เอาว่าบังลา
เอาจากเป็กหน่อยนะ เห็นโบแดงตะแลงในใจอยากแช่งให้ตายด้วยไพ่มาวอ เอาบ่ผูกคอ
เอาเลยกีตาร์เนี่ยมายังไง
โยนทิ้งลงท่อ จบกันแล้วเนาะไม่ขอ คนหลอกลวง โบสีแดงเป็นสีแดงช้ำจะขอจดจำทำฉันน้ำตาร่วง ชีวิตติดบ่วงไม่มีโซ่ทวง ชอช้ำเพราะพังผูกอกโดนกระบอก
เดี๋ยวช่วงนี้เปลี่ยนแนวบ้างแล้วกันครับผม จะชอบเพลงไหนก็แนะนำผลงานเพลงได้นะ
เหนื่อยหรือยังจ้านางรำจ๋าเหนื่อยหรือยังเนาะ
บอกยังเลยยังเดิน
แรงเยอะ
ยังไม่ถึงไหนเลย
ยังไม่ถึง5 กิโลเลย
เฮ้
เตรียมตัว
เฮ้ หาจากงานนาแล้วเมื่อเวลาเย็นๆเอาปีพระภัยมณีเดินเล่นลมพัดเย็นมาเดินเล่นไปตามกันนา แสนสุขใจนั่งบนหลังควายควายก็แลเล็บยา ผมร้องอบอบอยู่กลางนาเสียงเขียดร้องดังเวลาฝนพรำ นกน้อยบินจรรักเขาขึ้นก่อนก็มาตอนกลางคืนลมนุ่มพัดถอยถึงคำเอาตามน้ำในลำประโด นกยางยามเดินเลี้ยวมองต้องหาปลาตัวกอง นั่นตัวน้อยนั่นโอ้ยพวกฝั่งลำประดงตามจะคอยมอง เที่ยวเลี้ยงเรื่องมองข่าวรวงสีทองวองสวยดูทองนั่งบันไดก็ยังไกลโยกยอเสียงของสีทองทางเพลงตลก มันไม่ได้ปองก็ได้นวลเนื้อทองมันที่ละควายสมชุน พวกถูกต้องตังข้างหัวจากตรงเป็นจังหวะลงคนละควายในยามเย็น เฮ ฮาจากการนาและเมื่อเวลาเย็นเย็นเป่าคุยและพาแต่คุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามกันนะ อ่ะช่วงนี้เดี๋ยวพาไปหาอีเมลแล้วกันนะอีเมลจ้า อีเมลอยู่ไหนอีเมล ด้านหน้าด้านหน้ารอด้วย เดินไม่รอเลย รถแห่ต้องการตัวอีเมลจ๋า
เมย์เมาแล้วยังไง
คนนี้มันคืออีเมลเราหอยใหญ่
ใหญ่
น่ารักสดใสแต่ผู้หัวใจมีเพียว ออกตัวที่ไหนไม่มีทางต้องควรเที่ยว เอาละเป็นที่ไม่ต้องไปเที่ยว ถ้าเที่ยวไปนอนก็ต้องตัดแอนแอนแอนก็ต้องไปเรียนไม่แหวนไม่มีต้องทำยังไง คนตามก็มาดนตรีก็มาก็ไม่หวั่นเฮ้ยอีเป็นอีได้ไงเป็นมันเต้นตัวแล้ว เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย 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 เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
โอ้ยยังไงก็ไม่รู้กี่คนกี่แก้วก็ไม่รู้ออกจากมาให้มาจากไหน
มาดิ
มาแล้วตอนไหนเจ็บใจเพื่อนมากไหมอีเมลเพื่อนหยุดไปได้ไหมไม่งั้นอีล่า โอ้ยอะไรมาพันหูอะไรยังเก็บไม่รู้ยังเอามาเที่ยวยังอีกสองคนไม่ได้ไปมาลอยมา ทำเป็นผู้ไปวัดน้ำมาแต่ไปไหนไหนวันนี้จะเอาผู้ใหม่
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย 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 โยกไว้โยกไว้จ้านางรำสวยๆจากวัดราชประเขา มา เพื่อไปงานกันแล้วแลนแลนมันบอกไม่มีไม่แปลกต้องทำยังไง หัวสาวก็มาปกติก็มาไม่ไหวเฮ้ยอีเป็นได้ไงที่เมมาเต็มแล้ว เมลอนอีเมลอนเมลอนเลย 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 เดี๋ยวพาเจไปหายาย
หายายอ่ะ ยายแล้ว
ยายแล้ว
ไม่รู้ยายไปไหนแล้วเมื่อกี้
นำหน้ายายไปไหนอะยาย ขอยายอยู่ข้างหน้าดิ
เอาอยู่ข้างหน้า
ชุดนี้พา